ค่ะนักเรียน ไหนใครเป็นหัวหน้าห้อง
หนูค่ะ
อ่าบอกทำความเคารพหน่อยค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาพาทำกิจกรรมกันก่อนค่ะ กิจกรรมของครูนะคะก็จะมี ว่าครูบอกว่าอ่าถ้ามีคำว่าครูบอกว่าให้นักเรียนทำตาม ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งใดนำท้ายก็ตามนะคะ หรือถ้าไม่มีคำว่าครูบอกว่านักเรียนห้ามทำเด็ดขาดนะคะอ่ะเข้าใจกันหรือยังคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าถ้ามีคำว่าครูบอกว่าจับหู อ่าจับแก้ม อ่า มีคนจับแก้มครูไม่ได้บอกว่าให้จับแก้มนะคะ
ต้องครูบอกว่า
อ่าทีนี้เมื่อกี้เราเป็นช่วงทดลองนะคะ ทีนี้เราจะจริงจัง ถ้าใครทำผิดครูจะจับมาเต้นแจวเรือนะคะใครเคยเต้นแจวเรือบ้าง อ่า นะคะตั้งสติกันดีๆอ่าครูบอกว่าจับผม ครูบอกว่าจับจมูก อ่ายังไม่ แหมมีคนทำช้านะคะ ใครทำช้าครูก็จะจับมาเต้นแจวเรือนะคะ
ฟังไม่ชัด
เอ่อต่อไป ครูบอกว่าจับไหล่ ครูบอกว่าจับ คิ้ว โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้กระตุ้นสติในการเตรียมพร้อมในการเรียนแล้วนะคะ อ่าวันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องเกี่ยวกับวัสดุในท้องถิ่น มีทั้งหมดสี่ภาคนะคะ นักเรียนมีภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้วก็ภาคใต้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการวิธีการ ได้เรียนนักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความหมายของวัสดุในท้องถิ่นหรือว่าเนื้อหาต่างๆ
อะไร
อ่าเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่อ่าเป็นการกระตุ้นการเรียนรู้เนาะกับคุณครูปานทองไปแล้ว ต่อมานะคะคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะมารู้จักกับความหมายนะคะของวัสดุในท้องถิ่นค่ะอ่านักเรียนรู้ไหมคะว่าความหมายของวัสดุในท้องถิ่นคืออะไร เดี๋ยวครูถามก่อน
ไม่รู้ค่
ไม่รู้
อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ
ะ
ความหมายของวัสดุในท้องถิ่นนะคะก็คือวัสดุหรือสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่หรือท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของของเล่นของใช้และของตกแต่งต่างๆได้ค่ะ โอเค แล้วก็ได้รู้วิธีว่าความหมายของวัสดุคืออะไรแล้วนะคะ แล้วก็อ่ะครูมีคำถามมาให้กับนักเรียนคำถามแรกนะคะ นักเรียนคิดว่าวัสดุในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้าง
อืม
ใบตอง
เออ ก้านมะพร้
ใช่
กอไผ่
าว
ใบตองก้านกอไผ่เนาะ
ค่ะ กอไผ่ตัวแยกเอาตัวค่ะ ต้นกล้วย แล้วก็ตอบไม่รู้
โอเคต้นกล้วย
ก็ใบตองค่ะ
อ่ะคำถามต่อไปค่ะ นักเรียนคิดว่าวัสดุในท้องถิ่นของภาคเหนือเนี่ยมีอะไรบ้าง
ภาคเหนือ
เคยไปภาคเหนือกันไหม
ไม่เคย
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยเคยเห็นไหม
ไม่รู้เลย
ภาคเหนือเขาจะมีอะไรติดตัวตลอดเนี่ย
ลม
เออ นักเรียนรู้ไหมว่าร่มเขาทำมาจากอะไร
ไม่
ไม่
ไม่รู้
อ่า นี่แหละเดี๋ยวครูจะพาไปเรียนรู้กัน ต่อไปค่ะ คำถามต่อไปดีกว่า วัสดุในท้องถิ่นใดที่มีอยู่ในทุกภูมิภาค
ไม่
ไม้เหล็ก
ไม้ไม้ใช่ไหมเหล็ก โอเค
พลาสติกค่ะ
โอเค พลาสติก อ่ะคำถามต่อไปค่ะ อ่ะคำถามน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายแล้ว นักเรียนคิดว่างานประดิษฐ์จากวัสดุในท้องถิ่นมีคุณค่าอย่างไรบ้าง
สร้างรายได้ค่ะ
เออสร้างรายได้อนุรักษ์ท้องถิ่นค่ะ
เห็นประโยชน์สิ่งของที่มีประโยชน์ในท้องถิ่น
โอเค เห็นประโยชน์เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายแล้วก็ถามคำถามกันแล้วเนาะ แล้วก็จะมาดูว่าผลิตภัณฑ์จากวัสดุในท้องถิ่นเนี่ยคืออะไร ว่าผลิตภัณฑ์นะคะก็คือสิ่งที่ทำขึ้นหรือสร้างขึ้นด้วยวิธีการสาน ปั้น ถักทอ พับ ดัด โดยใช้วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นตามธรรมชาตินะคะ มาทำให้เป็นวัสดุใหม่นั่นเอง หรือว่าเป็นชิ้นงานนะคะ ต่อไป โอเค หลังจากที่เราได้เรียนรู้นะคะ ว่าวัสดุในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง เรามาดูกันดีกว่าว่า วัสดุในแต่ละภาคเนี่ยมันมีอะไร เริ่มต้นจากภาคเหนือก่อนเลยละกันค่ะ
วัสดุชิ้นแรกนะคะก็คือกอสานค่ะ ซึ่งใช้ในการทำกระดาษสานะคะ แล้วก็ของตกแต่งต่างๆนี่เห็นไหมเนี่ยอันภาคเหนือนี่ใช่ก็โคสามมาทำอะไรนักเรียนใช่ ต่อมาฝ้ายนะคะภาคเหนือจะเอาฝ้ายมาทำอะไรคะนักเรียน ผ้าพันคอ ใช่ เห็นไหมผลิตภัณฑ์จากผ้าฝ้ายมันจะเอาอะไรบ้างมันจะมีอะไรบ้างลูก เสื้อ เสื้อย้อมสีใช่ ต่อมาเป็นของท้องถิ่นภาคกลางค่ะ โอเค อันแรกนะคะผักตบชวา นักเรียนอาจจะเห็นมันอยู่ตามหนองน้ำเราอาจจะว่าโอ้มันเป็นพืชที่แบบครึ่งรกหูรกตาไม่ได้มีความสำคัญอะไร แต่คนในท้องถิ่นเนี่ยก็เล็งเห็นว่าอ่ะเราจะเอาผักตบชวามาแปรรูปเป็นอะไรดีเขาก็เลยเอามาสานเป็นตะกร้าพวกตะกร้าพวกเครื่องใช้ต่างๆนะคะ จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความยิ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองค่ะ ต่อมาค่ะ กบนะคะนำไปประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ เช่น เสื่อกระเป๋าถือที่รองแก้ว แล้วก็กล่องใส่เครื่องประดับค่ะ นักเรียนอ่ะนักเรียนเคยเห็นไหมเอามาเอากบมาทำเป็นอะไร สานเป็นเสื่อค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ต้นสนนำมาประดิษฐ์เป็นดอกไม้ชนิดต่างๆค่ะ เช่น ดอกกุหลาบมะลิแล้วก็เงือบิล่าแล้วก็บัวค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมดอกไม้สีขาวๆที่เขามาตกแต่งเห็นไหมใช่ที่เขาทำมาโอเค ต่อมาเป็นวัสดุของภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นผ้าไหมนะคะ ซึ่งนำมาทอเรียกว่าผ้าไหมนะคะ แล้วก็ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มแล้วก็กระเป๋าต่างๆค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมนักเรียนอยู่ภาคอะไรกัน มีใครมาจากภาคอื่นไหม ภาคภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะโอเค รู้ไหมว่าไหมมันทำมาจากอะไรอ่ามันทำมาจากตัวไหมแล้วมันจะมีหนอนเล็กๆที่มันกินใบหม่อนเข้าไปแล้วจะผลิตใยออกมานะลูก ต่อมาเป็นวัสดุในภาคใต้นะคะ อันแรกค่ะหญ้าลิเภาค่ะนำมาประดิษฐ์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่นกระเป๋าถือ เห็นไหมกระเป๋าถือหญ้าลิเภาเคยได้ยินไหม เคยค่ะ เคยค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ ยางพารานะคะนำมาผลิตเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ต่างๆ แล้วก็พวกพลาสติกนะลูกก็ทำมาจากยางรถยนต์ ยางรถยนต์ ใช่พลาสติกรองเท้ายาง ใช่รองเท้ายางรองเท้ายางรัดผมกันฝนยางรัดผมรองเท้ารองเท้าใช่ ต่อมาค่ะ เปลือกหอยนะคะ นิยมนำมาทำเป็นเครื่องประดับและก็ของที่ระลึก เห็นไหมเขาจะเอาเปลือกหอยมาถักเป็นสร้อยบ้างทำเป็นอะไรใช่ค่ะ โอเค ต่อมาค่ะ กระจูดนำมาสานเป็นเครื่องเป็นเสื่อสำหรับเป็นที่รองนั่งหรือปูนอนนะคะ ใช่ค่ะ นี่เอาเลย วัสดุในท้องถิ่นนะคะมีอยู่ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้วัสดุในท้องถิ่นที่มีอยู่ทุกคนโอ้ยไอ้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 อันแรกก็จะเป็นไม้ไผ่ค่ะ ต่อมาค่ะ โอ้ยไอ้ ก็จะเป็นหวายต่อมาค่ะ เกล็ดปลา แล้วก็กะลามะพร้าวใบลานก็จะเป็นใบลาน ใบอ่าโอเคหกก็จะเป็นไม้ เจ็ดเป็นใบตองค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นดินเหนียว
เย่
เย้
เย่
อ่ะแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วเนาะว่า วัสดุแต่ละท้องถิ่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็วัสดุที่มีอยู่ทุกท้องถิ่นเนี่ยมีอะไรบ้าง ต่อครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำกิจกรรมนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า ทายซิรูปนี้อยู่ภาคไหนเอ่ยค่ะเดี๋ยวคุณคุณครูปะทองแจกแจกภาพให้นักเรียนเลยค่ะ อ่ะหัวข้อมาเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายก่อนเดี๋ยวนะลูก คุณครูปะทองแจกแล้วก็คว่ำนะนะคะโอเคแจก
อ่า
แจกนักเรียนคนละหนึ่งใบ
โอเคเสมอกัน ไม่ได้แอบดู ขันโตกบา
รู้พัฒนา
โอเคได้การครบทุกคนแล้วใช่ไหมคะ
รู้พัฒนาการอยู่แล้ว
ครบแล้วค่ะ
เรารู้ว่าเธอได้อะไรเราเห็นเธอเปิดเมื่อกี้
ครบแล้วนะคะ ครูก็จะมีหัวข้อแต่ละแต่ละภาคมาให้นักเรียนนะคะ และก็วัสดุที่มีอยู่ทุกภูมิภาคเนี่ย
หนูได้ไง
จะมีทั้งหมดก็คือภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียง
รู้ อย่าแต่อี
เหนือแล้วก็ภาคใต้เนาะ แล้วก็จะมีมาอีกหนึ่งก็คือวัสดุที่มีอยู่ในทุกภูมิภาคโดยคุณครูนะคะจะให้นักเรียน กติกามีอยู่ดังนี้ค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ นำเอา อ่าเปิดการ์ดพร้อมกันแล้วก็พิจารณาว่ารูปภาพจากการ์ดนะคะ
โอ้โห
ที่ได้น่ะ มันเป็นวัสดุของภาคไหนโอเคไหม
โอเคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นำมาเรียงต่อนะคะตรงนี้เนาะ
เอา
นี่
คู่ค้ามันต้องยาว
เริ่มต้นจาก
ดูได้ยัง
ภาคเหนือก่อนเนาะนี่คุณครูจะวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งดูนะลูกเปิดพร้อมกัน
ดูได้ยังคะ อยากดู
ภาคกลาง
ใจเย็นค่ะเด็กหญิงแบม
โอ้ยอยากดู เด็กหน่อยไม่ดี
ป ห้าแล้วควบคุมด้วยนะคะ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วก็
ภาคอีสาน
ภาคใต้
โอ้ฉันได้
ไม่รู้เลย
ส่วนวัสดุที่มีอยู่ทุกคนครูจะวางไว้ตรงนี้นะ
ฉันไม่ให้ดูเธอ
ค่ะ
จานมันเตะ
ฉันไม่รู้อ่ะ
อ่านักเรียนเปิดได้ค่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้
โอ้บาย
ขันโตกหวายค่ะคืออะไรคะครู
โอเคพี่เปิร์มาก่อนนะคะลูก
ภาคเหนือเหรออันนี้อีสาน
อันนี้คือภาค
ไม่ภาคกลาง
สาระไม่รู้
อันนี้ไม่รู้อะไร ภาคใต้อยู่นั่นแหละถูกแล้ว อันนี้ภาคเหนืออยู่ไหนคะภาคเหนืออยู่ไหน
อ่ะ เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะว่า ได้เห็นภาพแล้วว่าวัสดุของแต่ละภูมิภาคแล้วแล้วก็วัสดุที่มีอยู่ทุกภูมิภาคเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวคุณครูจะมาให้ทำใบงานอีกนิดนึง
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
หนูใต้เต็มแน่นอนเลย
เราไม่ได้เต็มแน่เลยค่ะโอ้โห ไม่
โดยนะคะใบงานนี้นะคะจะเป็นใบงาน
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนก่อน
เรื่องวัสดุในท้องถิ่นนะคะ
ในไลน์
เดี๋ยวคุณจะแจกใบงานให้ทำเลย
จะเร็วไหม
แจกไปนะลูก
จะเร็วไหม
หลังจากที่เราเรียนกับคุณครูปอทองแล้วก็คุณครูแบมไปแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง
เกี่ยวกับ
วัสดุ
ในภูมิภาคต่างๆค่ะ
มีกี่ภาคเอ่ย
มีสี่
ภาค ภาคอะไรบ้าง วันนี้นะคะก็เรียนเสร็จเพียงเท่านี้นะคะ เชิญหัวหน้าห้องบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ